ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบไหน ลูกค้า True ก็อร่อยกันได้ อิ่มกับ True อร่อยรอบโลก ลูกค้า True Black และ True Red ใช้ True Point เพียง 1 คะแนน แลกซื้อ 1 แถม 1 หรือลดสูงสุด 50%ที่ร้านอาหาร PAPA'S Burger แลกซื้อ 1 แถม 1 เมนูเบอร์เกอร์กุ้ง 1 ชิ้น ร้านเบเกอรี่คาสเทลล่าไต้หวัน แลกซื้อ 1 แถม 1 เมนูชานมไข่มุก หรือชาคาสเทลล่าไข่มุก 1 แก้ว ร้านอาหาร Domino's Pizza แลกซื้อ 1 แถม 1 เมนูที่ร่วมรายการ ร้านเบเกอรี่ PHOENIX LAVA แลกซื้อเมนูซาลาเปาทุกชนิด แถมซาลาเปา 1 ชิ้น ร้านเบเกอรี่ JipJip ซื้อชุดสังขยา family set แถมแซนด์วิชโบราณ 1 ชิ้น ร้านอาหารชินคันเซ็นซูชิลด 50%เมนูโรแซลมอนชีส 1 โร และส่วนลดจากร้านเด็ดหลากสัญชาติกว่า 40 ร้านดัง อิ่มกับทรู อร่อยรอบโลก 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2565 กดปุ่มรูปหัวใจ รับสิทธิพิเศษได้มากมายที่แอป True ID